ตำนาน เงาน้ำวันสงกรานต์ ในจังหวัดเล็กๆ ทางภาคเหนือมีประเพณีเก่าแก่ที่ห้ามเล่นน้ำใกล้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลัง 5 โมงเย็น เพราะเชื่อว่าน้ำในเวลานั้นจะสะท้อนเงาวิญญาณมากกว่าเงาคน ปีหนึ่งเด็กหนุ่มชื่อฟิลท้าทายคำเตือน เขาแอบไปเล่นน้ำคนเดียวหลังเลิกงาน บ่อน้ำนั้นเงียบสงบ มีแค่เสียงน้ำหยดกับลมเย็นวูบๆ ฟิลตักน้ำขึ้นสาดใส่ตัวเอง หัวเราะกับเงาที่สะท้อนในบ่อ แต่แล้วเงาของเขากลับยิ้มกว้าง ทั้งที่เขาไม่ได้ยิ้ม ฟิลหยุดนิ่งมองเงานั้น ขยับมือขึ้นมากอด มือในเงาคว้าข้อเท้าเขา แล้วดึงลงไปในน้ำอย่างแรง เสียงสุดท้ายที่ชาวบ้านได้ยินคือเสียงน้ำสาดตูม และเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ไม่มีใครลืม ตั้งแต่นั้นมาบ่อน้ำนั้นถูกล้อมด้วยเชือกแดงและป้ายเตือนว่า อย่าปล่อยให้เงาคุณเล่นน้ำแทนตัวคุณ